ไปกันต่อครับท่านผู้ชม ผมว่าต้องหาที่อื่นแล้วครับผม เพราะว่าอยู่ที่นี่คงจะไม่ได้อะไรต่อ น่าจะต้องเข้าทะเลสาบต่อ แต่ดูจากตรงนี้ไม้ไม่น่าจะพอ ต้องหาไม้อีก น่าผมว่าน่าจะชอบไม้นี่สุดแล้วครับ มันดูเป็น Minecraft แบบ original ผมชอบ original เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นต่อ ท่านผู้ชมผมเจอหมู่บ้านแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย แต่ Enderman ท่านผู้ชม อย่าไปมองหน้ามันนะครับผม เฮ้ย ขุดแรกก่อนนะครับผม เฮ้ย creeper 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 ไม่เอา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  creeper ไม่เอา creeper ให้ผู้ชมกด เอฟ สาม ครับผม แล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นหน้าจอกว้างๆแบบนี้เลย ซึ่งท่านผู้ชมจะมองมุมมองได้กว้างกว่า และก็จะไม่ตกเป็นเป้าของ Enderman แต่อย่าไปมองหน้ามัน แค่นั้นแหละ ไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนที่ต้องจำกัดพวก monster ที่มีกฎเกณฑ์ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าเวอร์ชันใหม่ทำไมอันตรายกว่าเวอร์ชันเก่านั่นเอง ต้องขโมยของอ่ะ ผมว่ารอดนะ แตงโมด้วย ข้อดีหลักๆของ Ender ถ้าเราเจอนะ เดี๋ยวผมบอก ถ้าเกิดอยากฆ่า Enderman ง่ายๆครับท่านผู้ชม ล่อมันมา ซึ่งตรงนี้มันยังไม่เห็นเรา เราต้องไปใกล้กว่านี้ครับท่านผู้ชม ใกล้ Ender ให้มากที่สุด มันหายแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอคาบขนมปังก่อนนะครับ แป้งเยอะมาก ข้าวเยอะมากท่านผู้ชม คือบอกเลย กินทั้งชาติก็ไม่หมดอะ ขนมปังอะ คือต้องบอกว่าถ้าใครเล่น Survival โหมด ง่ายโหมดปานกลางโหมดยาก อาหารคือสิ่งสำคัญมาก เพราะทุกๆครั้งที่เราวิ่งเราเสียเลือด อาหารจะเป็นตัวช่วยในการรีเจนเลือดทั้งหมด ซึ่งสำคัญมาก อันนี้ผมจะไม่เอานะครับ ซึ่งมันไม่คุ้ม เฮ้ย ท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันทำอย่างนี้ได้ เอาแล้วมาอยู่นี่ทำไมอ่ะ ไม่เข้าบ้านอ่ะ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย ค่ำแล้วปะโถ ไม่เข้าบ้านกันวะ นอนดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับผม ก็เจอกันใหม่ครับผม ไปละ